สวัสดีค่ะ SP Family พรพรคลิปนี้มากับขนมเปี๊ยะ นี่ค่ะ แป้งนุ่มๆไส้แน่นๆ ขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนค่ะ มากับกล่องนี้นะคะ เรามาเปิดกล่องดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เปิดกล่องมาก็จะเจอกระดาษแผ่นเล็กๆ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนพร้อมกับรายละเอียดต่างๆนะคะ มาดูข้างในกล่องนี่ค่ะ วันนี้มีมา2กล่องนะคะ ขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนส.บุญญวรรณค่ะ นี่เลย มาพร้อมกับลูกเต๋าขนมลูกเต๋าไส้ถั่วค่ะ นี่ ดูกันชัดๆนี่ค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เปิดดูเช็คนี่ทั้งสองกล่องเหมือนกันเลยค่ะ ห่อมาอย่างสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นขนมลูกเต๋า 1กล่องก็มี6ชิ้น ขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนจะมีกล่องละ5ชิ้นค่ะ นี่เลย เดี๋ยวมาเปิดถุง ดูเนื้อขนมกันนะคะ นี่ค่ะ ขนมหอมมากๆ หอมทุเรียน เดี๋ยวมาดูเนื้อขนมดูไส้ขนมนะคะ นี่ทุกคนดู แป้งนุ่มแป้งบาง แล้วก็ไส้แน่นมากนี่ค่ะ ไส้เต็มๆเลย ชิมกันนะคะ คำเดียวไม่พอต้องมีคำต่อไปค่ะ ใครสนใจก็ไปที่เพจของส.บุญญวรรณนะคะ เขาจะมี ไส้อย่างอื่นให้เลือกด้วยค่ะ นี่ อร่อยมากๆ หอม รสชาติกำลังดีแป้งบางแล้วก็นุ่ม นี่ค่ะ ไส้เน้นๆอย่างนี้เลย นี่เดี๋ยวมาดูลูกเต๋ากันบ้างนะคะ ลูกเต๋าไส้ถั่ว นี่ค่ะ มาดูเนื้อข้างในนะคะ นี่แป้งบางมากๆ ไส้แน่นๆเต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน อร่อยค่ะ อร่อยแบบกินเพลินๆเลยค่ะ เขาจะไม่หวานเข้มมาก รสชาติกำลังดี ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ